สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่คลาส Hit the Beach นะคะ กับวันนี้โค้ชเคทเหมือนเดิมนะคะ กับคลาสที่มีชื่อว่า Break the Sweat นะคะ เอาเหงื่อออกมานะคะ เอาให้แตก เอาให้กองที่พื้นเลยนะคะ เอาให้น้ำนอง โอ้โห เยอะไปไหมนะคะ โอเค เรามาดูกันว่าวันนี้จะได้กี่แคลอรี่นะคะ กับคลาส Hit the Beach Break the Sweat ในวันนี้นะคะ มาเดี๋ยวเรามาเริ่มกันก่อนเลยนะคะ กับ Warm Up ท่าที่หนึ่งนะคะ วอร์มข้อต่อกันเบาๆก่อน ขยับให้กล้ามเนื้อนะคะ ได้มีแรงมากขึ้นนะ กับท่าที่มีชื่อว่านะคะ squat heel tap นะคะ เราก็จะย่อลงไปนะคะ แล้วก็ยกนะคะ ปลายนิ้วมือสู่ที่ heel นะคะ แทบลงไปนะคะ ที่ข้อเท้า ย่อแล้วยืดขึ้นนะคะ ว้าว ไปค่ะ ฮึบ ว้าว มา ฮึบ เตะขึ้นมานะคะ ปลายนิ้วมือนะคะ สู่ข้อเท้า drop it low yes แบบนั้นนั่นเองอึ๊บ tap and tap and tap มาว้าวอีกนิดก็ย่อลงไปวู้ฮู้วู้เริ่มเหนื่อยยัง เริ่มเหนื่อยยังยังอันนี้เพิ่งเริ่ม The war just begin everyone <laughs> มาหายใจลึกค่ะ ขอสิบทีว้าวสิบเก้ามาแปดว้าวอีกหน่อยค่ะเจ็ดหก yeah ห้า tap มันเข้าไปสี่สามสองทีค่ะ ทีเดียวตรงนี้ โอ้ยมาชิงค่ะ very good squat heel tap เคลียร์เคลียร์ต่อเลยถึงไหนล่ะ เอาละอย่างต่อไปนะคะ เป็น static lunge hop นะคะ ยังไม่พอเรียก heart rate ขึ้นหน่อย วันนี้เหงื่อต้องแตก <laughs> ถ้าไม่แตกปิดแอร์ปิดพัดลม <laughs> ใช่หรือเปล่า โอเค มีขาดำหน้าหน้าข้างหนึ่งนะคะ ขาหลังนะคะ ยกส้นเท้าไว้ เราจะย่อลงไป lunge ลงไปนะคะ แล้ว hop ขึ้น แบบนี้อึ๊บไม่ต้องโดดสูงนะคะ เอาแค่นี้พอนะคะลอยตัวขึ้นมาอึ๊บนะคะ ได้กระชับต้นขานะคะ ต้นขาด้านหน้า กล้ามเนื้อน่อง กล้ามเนื้อสะโพก หน้าท้อง กล้ามเนื้อแขน กล้ามเนื้อหน้าเราด้วย <laughs> เพราะรู้สึกเกร็งตึงไปหมดเลยตอนนี้อึ๊บมาแล้ววับว้าว หายใจลึกๆ ไม่ยอมค่ะโอ้ยย่อลงมา ว้าว เมื่อยยัง ยัง ไม่ไหวต้องบอกไหวแล้วมาฮึบสิบทีค่ะเก้าทีค่ะฮึบ แปดค่ะฮึบ นิดเดียวเจ็ดวู้ หกวู้ ห้าฮู้ สี่ฮึบ สามฮึบ สองฮึบทีเดียวแอด โอ้ย มันเป็นยังไง มันเมื่อยข้างเดียวไม่ได้มันต้องเมื่อยอีกข้างหนึ่ง อย่าผิดขานะ <laughs> บอกตัวเองด้วย <laughs> นะคะ จับขาข้างหนึ่ง เท่าเท่ากันวางขาหน้าไว้ แล้วย่อ and hop ฮึบ ว้าวชะ ฮึบย่อลงมาเลยจ้ำขึ้นเบาๆนะคะนิดเดียวไม่ต้องสูงมากอย่างที่บอกอึ๊บ เกร็งต้นขาไว้เกร็งกล้ามเนื้อก้นกล้ามเนื้อสะโพกกล้ามเนื้อหัวไหล่กล้ามเนื้อแขนต้นขาด้านหน้า ต้นขาด้านหลังบอกไม่รู้จะเกร็งตรงไหนแล้วโค้ชสรุปเกร็งทุกส่วนเลยใช่ไหมใช่ค่ะ หายใจลึกๆค่ะ อย่ากั้นหายใจพอย่อลงมา เอาให้เมื่อย ว้าว ไม่ยอมสิบทีสิบ เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่งเบรก เวลาสั่งเบรกเนาะ ดีใจ ดีใจด้วย หายใจก่อนนะคะ มีช่วงเวลา recovery เขาเรียกว่า rest <laughs> ฝรั่งเรียก rest <laughs> อันนี้สั่งง่ายๆเลย break <laughs> ไม่ไหวก็ไม่ไหว break เออหายใจลึกๆโอเคกลับมา recovery ค่ะ หายใจเข้าออกค่ะ relax ใหม่โอเค เริ่ม feel สบายขึ้นแล้วสุดท้ายค่ะ ว้าวโอเคมา ออกแรงหน่อยมา รอบต่อไปนะคะเป็น cross punch นะคะกำหมัดแน่นๆนะเราจะ cross punch นะคะไปด้านข้างเวลา cross นะคะ บิดส้นเท้าเกร็งสะโพกด้วยไป ชะ ฮึบส่งหมัดออกด้านข้างว้าวชะบิดสะโพกด้วย บิดเอวเกร็งท้องว้าวชะ ฮู้ ฮู้ ยะ อือหืออือหืออีกที here we go and ชะ ฮู้สะ มา มีครบรสเลยค่ะ combat ก็มาเฮ้ยวู้ สะ บิดชะ ว้า เอาให้จบเอาให้จบ here we go วู้ ชะ power up power up power up ยังไหวยังไหวส่งแรงหมัดออกจากหัวไหล่ฮู้บิดเอวไปด้านข้างความสะโพกวะฮู้ชะ ปุ้ง ปุ้งสิบทีวู้ เก้าวู้ แปดวู้ เจ็ดวู้ หกวู้ ห้าทีค่ะมาฮึบ สี่ทีจ้ะ สามทีจ้ะ สองทีจ้ะ ทีเดียวค่ะ four three two หายใจวับ โอ้ย โอ้ตายแล้วตายแล้ว หายใจค่ะ นะเวลา punch นะคะ ส่งหมัดส่งแรงออกจากหัวไหล่นะ เดี๋ยวจะมี section ของ punch อีกหนึ่งรอบนะนะหัวไหล่ได้กลมๆ สวยๆ เนาะนะคะ หายใจลึกค่ะ ต่อไปมาเล่น heart rate นิดนึงค่ะ squat twist นะคะ เราจะย่อลงไปนะคะ แล้ว jump twist ออกด้านข้าง แบบนี้โชว์สะโพกด้านข้าง เสร็จแล้วย่อลงมาฮึบ twist นะคะ twist แล้วกลับมาย่อ squat เลย let's go ฮึบฮึบไปฮึบฮึบย่าบิดเอวมา ว้าฮามาฮาเยอะมองหน้าไว้มองหน้าไว้มองตัวเองไว้วู้ Stay with me everyone อือหือย่อแล้วบิดเนี่ยว้าวยูฮูอีกหน่อยนะ นิดเดียวค่ะสิบสี่จ้ะสิบมาฮึบเก้ามาฮึบแปดมาฮึบเจ็ดมาฮึบหกมาครึ่งทางแล้วห้าค่ะสี่จ้ะสามค่ะ ว้าวสองค่ะทีเดียววู้สิบวิ rest cut นิดเดียวหายใจลึกๆ โอ้ยโอ้ยยกมาจ้ะกินน้ำได้กินน้ำได้กินน้ำได้ หายเหนื่อยยัง หายเหนื่อยเดี๋ยวต่อกันนะจ๊ะอ๋อกลับมา <laughs> โอเคมาท่าต่อไปนะคะ lateral bear walk shoulder tap เราจะเดินเป็นหมีเนาะหมีนะคะหมีนะเดินไปด้านข้างนะคะ ขวาซ้าย แล้วก็ shoulder tap นะคะ start นะคะ จุดเริ่มต้นอยู่ที่ปลาย mat นะคะ เวลาเซตท่าหมีนะคะ ทุกคนค่ะอ่ะให้ดูฝั่งนี้ก่อน มานะนั่งเป็นตัวสี่เหลี่ยมนะคะนะข้อศอกนะคะ ตรงกับใบหูนะคะ โอเค เข่านะคะ ตรงกับข้อศอก แล้วยกเข่าลอยขึ้นมาอึ๊บนี่คือท่า position ของ bear ของหมีนะอ่ะกลับมาด้านหน้า โอเค พร้อมแล้ว lateral bear walk ไปค่ะ ด้านข้างค่ะ ยกไปอึ๊บค่อยๆก้าวไปโอ้ยพอสุดที่ปลาย mat แล้ว shoulder tap ให้หน่อยสองทีก้าวมา โอ้ยชีวิตหมีลำบากเนาะเออมาวู้เดินต่อค่ะอึ๊บก้นไม่โด่งนะคะ ก้นไม่โด่งนะคะ keep posture ของหมีไว้ ว้าว Are you following me? ยังเดินตามกันมาอยู่ไหม หรือนั่งดูแล้ว <laughs> อย่าเพิ่งนั่งดู วู้ tap ไว้ไปฮึบโยโอ้โหเมื่อยมากแม่ อืมวู้เหงื่อแตกยัง Break sweat on the floor ให้ท่วมค่ะตรงนี้ต้องท่วมค่ะไปฮึบเชี่ยห้ารอบสุดท้ายวู้ห้า ย่า สี่ กลับมา ว้าว สามค่ะอึ๊บ ฮึบสองทีค่ะ โอ้ย สุดท้ายค่ะ ย่า ฮึบโอ้โห เบรกเลยเบรกเลย rest เลยทุกคน โอ้ โอ้ my god เอาเรื่อง ได้ <laughs> ได้ ได้เมื่อกี้นี่แหละ โอ้โหเช็คแป๊บหนึ่ง มันอาจจะเมื่อยต้นขาตรงนี้นึงนะคะ เกร็งท้องแน่นๆนะนะ อย่างที่เคยบอกนะคะ ยิ่งกล้ามเนื้อนะ ส่วนล่างตรงนี้ lower body นะคะ เราแข็งแรงมากเท่าไหร่นะ เตาเผาเรายิ่งทำงานมากเท่านั้น แคลอรี่มันยิ่ง burn มากขึ้นเท่านั้นนะ หลายคนแบบกลัวแบบการเล่น lower body นะ จริงๆนะ มีประโยชน์มาก นะจ๊ะ มัดที่ใหญ่ที่สุดของร่างกาย ตรงนี้ทุบให้แตก ทุบเตาเผา จุดไฟให้มันรู้เรื่องต่อไปนะคะ กลับมาในส่วนของท่า boxer squat cardio นิดนึงนะจ๊ะ ตั้งการ์ดไว้เลย นะคะ ย่อลงไปค่ะ ต่อยมา ย่อลงไป ต่อยมาแบบนี้ อย่าลืมส่งหมัดมาจากหัวไหล่กำหมัดแน่นๆ here we go วับ เฮ้ยเฮ้ย วู้ ส่งขึ้นมาฮึบ ย่อยืด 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 squat แล้ว punch punch ออกจากหัวไหล่โอ้โห เกร็งท้องด้วย อือหือ อือ อือหือ ไม่ยอม คลาสก็บอกอยู่แล้วว่า hit the beast ตีสัตว์ร้าย แล้ว break a sweat ให้เหงื่อมันแตก <laughs> หายใจลึกๆอืม วู้ นิดเดียว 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 ว้าว ย่อยืดไว้ ปักปัก ฐานให้มั่นสิบทีค่ะสิบ เก้า ว้าวแปด ฮู้ เจ็ด ฮู้ได้อยู่ หก ตรงนี้ ห้า ย่าสี่ สามฮู้ สองฮู้ หนึ่งฮู้ฮู้ โยนทิ้งไปเลย เมื่อกี้คืออะไร เมื่อกี้การคือการโยน โยน energy ทิ้งนะคะ เขาเรียกว่าเป็นการแบบว่า relax energy นะ อยู่บ้านนะคะ อยู่คนเดียว โวยวายเลย อย่าเกรงกลัวที่จะการจะกรีดร้องออกมา วู้ <laughs> นะ มันเป็นการสลัด energy นะคะ เพื่อที่จะ recovery ใหม่ แล้วพร้อมกับในท่าถัดไป ในท่า ล่างแครบ มา ยังไม่ไปไหนจากมัดล่างนะคะ เหมือนเดิม ขานำหน้าได้ข้างหนึ่ง ขาหลังจิกสะโพกไว้ ตั้งส้นไว้นะคะ ย่อลงไปนะคะ เตรียมตัวแครบ ใต้ขาแบบนี้ รู้เรื่องฮึบ ตบให้ดัง <laughs> จะได้รู้ว่าแครบจริงหรือเปล่า ว้า เชี่ย แทงเข่าเข้ามา เกร็งท้องไว้ วู้ ชะ and crab อื้อหือ สกูปหน้าท้องขึ้นนะจ๊ะทุกคนค่ะโว้โห มันเป็นยังไง มันเป็นอย่างนั้น แบบนั้นนั่นแหละ ไม่ยอมไม่ยอม ตบแปะตบแปะเออ อีกนิดหน่อย มามา สิบวิไว้ โอ้โห สิบวิมา เก้า วู้แปด โอ้โหเจ็ด ตบแรกๆหก ว้าวห้า วู้สี่ สาม สอง หนึ่งว้าว โอ้ยตายแล้วตายแล้วตายแล้ว เหลือข้างหนึ่ง อีกข้างหนึ่ง ย่อยืดย่อยืด นะ option นะ ใครไม่ไหวนะ ไม่ต้องย่อก็ได้ นี่อย่างนี้ แค่นี้นะคะ กล้ามเนื้อหน้าท้อง ก็ได้ทำงานแล้วหนึ่ง อย่างน้อยๆ ท้องได้เกิดการ crunch แล้วหนึ่ง <laughs> แค่นี้เกาแล้ว หรือ ใครไหว advance อย่างที่บอก lunge ลงมา แล้วแทงเข่าตบเพี้ยลอยข้างใต้ ฮึบชา ย่อเหยียบย่อเหยียบ เคยรำกระบี่กระบองไหม สมัยเด็กๆอ่ะ <laughs> ยกแทงยกแทงเนี่ยมาฮึบ <laughs> บอกโค้ชเกิดสมัยไหนเนี่ยสมัยนี้สมัยนี้เขาไม่เรียนรำกระบี่กระบองแล้วไหม <laughs> เอ้ย มาฮึบชา ว้า ชา very good อ้าวเฮ้ย อีกนิดนึงนะ ให้ไวให้ไว ไม่ไหวบอกไว้ สิบวิสุดท้าย ยกพวกขึ้นมา ต่อเพ เก้า แปด เจ็ดโอ้โห หก ครึ่งทางห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง rest rest หายใจ กินน้ำเช็ดเหงื่อโอ้ยอย่าเช็ดเลย เอาให้มันแบบ เรียวๆอ่ะ กินน้ำได้แต่ปล่อยเหงื่อไว้เนาะ Break a sweat ไง เดี๋ยวไม่รู้ว่าเหงื่อแตกจริง <laughs> หายเหนื่อยหรือยังคะ ต่อไปนะคะ Side plank rotation on the floor. Here we go. อ้าว ได้นั่งแล้วดีใจมาก เซตในท่านะคะ plank นะ เอาข้อศอกวางไว้นะคะ เอาข้อศอกวางไว้นะคะ กำหมัดให้แน่นเลยนะ โอเค กางขากว้างได้นะคะ balance น้ำหนักตัวนะคะ แกนกลางลำตัว แล้ว rotate ขึ้นมานะคะ หนึ่งข้าง ฮึบเปิดออก yes พลิกตัวนิดนึง ล้วงไปลึกๆ แล้วอา open up ไว้ เหมือนเราล้วงของใต้ตู้ เหมือนมีอะไรตกอยู่ข้างใต้ตู้ แล้วล้วงไป เหมือนยังไม่เจอ ล้วงจนกว่าจะเจอ หายใจลึกๆ โอ้ย เปิดออกอีกนิดหนึ่ง สิบวิสุดท้าย โอ้ย ไม่เจอสักที จะหลบตกอยู่ใต้ตู้หรือเปล่า ให้เราล้วงเกอร์ไหม ห้าวิสุดท้ายค่ะ ห้า สี่ สาม สอง ทีเดียวค่ะ หนึ่ง สรุปเจอไหมของ ใต้ตู้ ไม่เจอ <laughs> ตกอีกตู้หนึ่ง <laughs> มาพลิกด้านล้วงอีกรอบเผื่อจะเจอ ทำแหวนเพชรตก ว้าวันนี้ต้องเจออาล้วงค่ะ เหมือนเดิมนะคะ ข้อศอกตั้งไว้เด้อ ล้วงลึกๆ เปิดขึ้นมาดูว่าเจอหรือยัง ไม่เจอก็ล้วงใหม่นะ <laughs> โอเค อีกข้างนึงค่ะที่รักมาสู้ โอเคกำหมัดไว้แน่นๆ ข้อศอกวางเลย ล้วงเข้าไป ดูตู้นี้สิ เจอเพชรไหมยังไง ไม่เจออีกแล้ว <laughs> สร้างเรื่องไปเรื่อย โอเคมา โอ้โห ล้วงลึกๆล้วงลึกๆล้วงลึกๆเย้ เก่งหน้าท้องไว้เยอะ ขึ้นมาขึ้นมา โอ้โห ล้วงไป เอื้อมไม่โดนเอื้อมไม่โดน เฮ้ยอะไรกัน เอ๊ะ ยังไงดี อืม ไม่มาสักทีสิบทีค่ะวู้ เก้าวู้ แปด โอ้ย เจ็ดไม่เจอแล้ว หก วู้ห้า สี่ สาม สอง หนึ่งโอ้เลิกล้วง <laughs> ไม่อยู่แล้วทำตกที่อื่นไม่ต้องล้วงแล้ว <laughs> บอกโค้ชหลอกอ่ะ <laughs> ให้ล้วงของใต้ตู้ไม่มีอะไร ไม่ยังไง เบรกแป๊บหนึ่ง สิบวิ <laughs> ไปหนึ่งสองสามสี่ห้าเจ็ดแปดเก้าสิบ <laughs> เบรกครบแล้ว <laughs> นับเร็วเนาะ <laughs> ที่เบรกเนี่ยนับเร็ว <laughs> ที่เวลาเล่นเนี่ยนับช้าช้าสิบวิโค้ชเนี่ย <laughs> แต่เบรกเนี่ยนับรัวมากเลย ท่าต่อไปค่ะ bear นะคะ row alternating bear row alternating โอเค <laughs> เซตในท่า bear หมีเหมือนเดิม สังเกตไหมว่าถ้าใครเล่นมากันโค้ชนานๆนะ bear มันกึ่งกึ่งท่า plank แต่ถ้าเล่นจริงๆอ่ะเราจะรู้ว่าอีท่า bear เนี่ย หนักกว่า plank เยอะเลย เนาะเพราะอะไรรู้ไหมเพราะมันอู้ไม่ได้ มันลักไก่ไม่ได้ทุกสิ่งทุกอย่างไม่ได้ มันจะชอบมากในท่า bear โอเค เหมือนเดิมเซตในท่า position นี้นะคะ เข่า หัวไหล่ข้อศอกตรงกันและยังเป็นเหลี่ยมไหมและยกเข่าขึ้น bear ไว้โอเคค้างไว้ row ค่ะแทงศอกมาด้านหลัง อือหือจ้ะ โอ้โหพยายามตัวนิ่งที่สุดเท่าที่จะทำได้เกร็งหน้าท้องแน่นๆแกนกลางลำตัวที่มีทั้งหมดนั้นอือหือจึงจะจึงจะว้าว here we go here we go แทงศอก and ดึงเชี่ย วู้ ตึงแตะแตะตุยเฮ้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 อีกนิดไปจ้ะฮึบทาง ว้าว ไม่พอไม่พอ โอ้โห ขอสิบสุดท้ายสิบ ฮู้ เก้า แทงศอกอุบศอกให้แน่นแปด เจ็ด right here right here หกค่ะ ฮู้ ห้ามา จ้ะสี่ ฮู้ สาม อ่ะสองฮู้ หนึ่ง very good ไม่รู้อะไรเราชมไว้ก่อน นะต้องคิดบวก positive attitude กลับมา ว้าว Russian twist Russian twist everyone ยกเข่าไว้เลย แพ็คเข่าให้แน่น มา Russian ก็บิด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 ชะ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 บิดเอวขวาซ้าย here we go วะ Woo to the end to the end to the end come on จ้ะเฮ้สะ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 บิดไม่ไปฮะฮู้ฮู้ฮู้ อีกหน่อยอีกหน่อยยะ Last five five four three two one wow complete all the beats. You did it you did it break the sweat. อย่าเพิ่งเช็ดเหงื่อนะ <laughs> ถ่ายมาให้ดูหน่อย <laughs> ว่าเหงื่อมันท่วมไหมยังไง <laughs> โอเค หายใจลึกๆค่ะอ่ะทุกคนมาค่อยๆลุกนะคะเรา stretching กันเนาะ หายใจเข้าค่ะ inhale through the nose and exhale from your mouth ค่ะ อีกสองลมค่ะ เข้าค่ะ แล้วออกค่ะ ปล่อยลมมายาวๆเลย อีกหนึ่งลม last one ค่ะ in and out นะคะ ต่อไปนะคะ hamstring stretching นะคะ คือตั้งแต่ต้นขาด้านหลังทั้งหมดเลยนะคะ กางขากว้างนิดนึงนะคะ แล้วก็ค่อยก้มลงมานะคะ ในขณะที่สะโพกยังตึง ต้นขาหลังตึง น่องตึงนะคะ ทัชไม่ถึงพื้นไม่เป็นไร ใครแตะพื้นไม่ถึงไม่เป็นไร แตะประมาณหน้าแข้งได้ประมาณนี้ได้นะคะ และเอี้ยวตัวมาด้านข้างค่ะ เปลี่ยนองศานิดนึงนะคะ มาด้านข้าง กลับไปอีกข้างหนึ่งค่ะ ว้าว very good oh my god เสร็จแล้วนะคะ drop ขาลงมาค่ะ เปิดส้นเท้าขึ้นนะคะ เปิดปลายเท้าขึ้น ต้นขาด้านหน้านะคะ ด้านล่างตรงนี้นะ ตึงเปี้ยๆเลย โอเค ย้ายไปอีกฝั่งหนึ่งค่ะ ว้าวตั้งส้นเท้าเปิดปลายเท้าขึ้น ให้มันตึงมายันน่องเลยนะจ๊ะ เราใช้ช่วงล่างค่อนข้างเยอะนะคะ ต่อไปนะคะเป็น side stretch lunge นะคะ โอเคคลายน้ำหนักมาที่ต้นขาด้านข้างนะคะ ข้างหนึ่ง ต้นขาด้านในอีกข้างหนึ่งตึงไว้ แล้ว side stretch มาค่ะ เบนออกด้านข้างค่ะ เหยียดยืดลำตัวออกไปด้านข้างเยอะๆ ยาวๆ โอเค ย้ายกลับมาอีกข้างหนึ่งค่ะ วางข้อศอกไว้ที่ต้นขาด้านหน้า เหยียดปลายนิ้วมือไปไกลๆ ยาวๆ ด้านข้างตรงนี้นะคะ straight ไว้ โอเค แล้วค่อยๆ กลับมาตรงกลางค่ะ โอเค ใครที่รู้สึกขาลอยๆแล้ว หาพื้นที่เกาะไว้เลยนะนะคะ quad stretch นะคะ โอเค ยกส้นเท้านะคะ แตะสะโพกขึ้นมา งัดขึ้นมานะคะ ให้ quad ต้นขาด้านหน้านะคะ รู้สึกตึงเล็กน้อยหายใจ very good โอเค change to other side ค่ะ โอเค มาฮึบส้นเท้านะคะ งัดขึ้นมาแตะสะโพกเลยนะคะ งัดต้นขาด้านหน้าไว้ หายใจลึกๆค้างไว้อีก สาม วิค่ะ สาม สอง หนึ่ง ค่ะ ต่อไปนะคะเป็น arm cross stretch นะคะ โอเค เหยียดแขนมาค่ะ อึ๊บ หัวไหล่ด้านหน้านะคะ เวลาเรา full plank อะไรพวกนี้นะคะ นะ stretch หัวไหล่นิดนึงนะคะ โอเค ปิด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 มา เสร็จแล้ว tricep up ขึ้นด้านบนค่ะ จับที่ข้อศอกไว้ หลังแขนค่ะ หายใจลึกๆ โอเค switch arm ค่ะ other side ค่ะ arm cross again one more time โยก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  and tricep overhead ค่ะ stretching ค่ะ โอเค สูดลมหายใจ recovery your heart rate ค่ะ เข้าค่ะ แล้วออกค่ะ ว้าว เข้าอีกสองรอบค่ะ แล้วออกทางปากค่ะ สุดท้าย last one ค่ะ Hit the beach break a sweat ได้กี่แคลไหนเล่าสิโอเค ลองเช็คดูได้นะคะว่าตอนนี้เราได้กี่แคลอรี่แล้ว หรือว่าถ้าเกิดว่าใครที่ไม่มี smart watch นะคะ วัดนะ โอเค ไม่เป็นไร เราบอกให้คร่าวๆว่าอยู่ที่ประมาณ สองร้อยถึงสามร้อย กิโลแคลอรี่นะคะโดยประมาณนี้นะนะ ทุกๆวันสะสมแคลไปเรื่อยเอามันออกไป เอามันออกไป เอามันออกไป แต่นะ in และ out นะ เวลา take ก็อย่า take เข้าไปเยอะนะ นะคะ โอเคสำหรับวันนี้นะคะโค้ชเคนะคะกับคลาส Hit the Beach Break the Sweat นะคะ วันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขสนุกสนานนะคะ สุขสมหวังในทุกๆวัน Have fun every day แล้วเจอกันใหม่นะคะ คราวหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ